สนับสนุนโดย
บิ๊กซีถูกสุดๆ ถูกชัวร์ตัวจริง
กลับเข้ามาอยู่กับเรานะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ 3 แล้ว แต่ว่าช่วงนี้พิเศษมากเลย เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษเลยมาร่วมพูดคุยกัน แต่ก่อนจะไปพบกับเขาคุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมไปแบบว่าเตรียมตัวอุ่นเครื่องด้วยแบบว่าการแรปกันก่อน ลองไปดูภาพเขากันค่ะ
พุทธศักราช 2555 ความหรรษากลับมาอีกครั้ง จะมัวช้ากันอยู่ใหญ่ ลุกขึ้นมา ใส่ให้เต็มที่ กับดาจิม One, two, one, two, three, here we go!
เธออย่ามาเป๊ะเวอร์อย่ามาเยอะหน้า ไม่เอาอย่าเนี้ยบเวอร์ขอร้องเถอะนะอย่า เธออย่ามาเป๊ะเวอร์เกินไประวังบ้านิสัยที่โอเวอร์ ทุบให้เธอบุบคือข้อสรุปลีลากากันจะเคี้ยวให้เป็นขนมกรุบทำเป็นเรื่องมากทำเป็นยุ่งยาก
โห MV สนุกอ่ะ
ใช่แล้วนะคะนั่นก็เป็นมิวสิกวิดีโอของเขาซึ่งหนุ่มคนนี้ตอนนี้มานั่งอยู่กับเราแล้วนะคะหนุ่มดาจิมนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แอบโยกตาม
โยโยโย
จริงๆเขามีชื่อจริง ชื่อพี่ตั้มแต่เราไม่
อ๋อฮะ
ครับผม
คุ้นเลยเนาะโอ้ขอเรียกดาจิมแล้วกัน
ใช่เนาะ
ครับผม
ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะมีความรู้สึกว่าเหมือนพี่ดาจิมเนี่ยจะห่างหายไปนานพอสมควรแต่ว่าครั้งนี้กลับมาแล้ว
อือฮึ ครับผม
เราก็เลยขอถามนิดนึงก่อนจะไปอัปเดตถึงผลงานใหม่ๆนะคะขอถามนิดนึงว่าห่างหายไปหายไปทำอะไร
ครับ
อือฮึ
คะพี่ดาจิม
ก็ไปทำอัลบั้มใต้ดินมา
ครับผม
อืม
อัลบั้มหนึ่งเมื่อปีออกไปเมื่อปี52ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ชื่ออัลบั้มว่า
ค่ะ
Independence Day
ครับผม
ค่ะ
นี่
แต่ว่า
เป็นไงพี่
เรียบร้อยสิครับ <laughs> วางวันเสาร์วันอาทิตย์ก็หายไปเลยครับ
อ๋อ
วันอาทิตย์นี่เกลื่อน MP3 ไปหมดเลยครับ
อ๋อ
ก็เลย หายไปพักหนึ่ง
ครับผม
ค่ะหายไปทำใจเหรอคะ
แล้วก็ หายไปทำใจครับ
นะฮะ
พักหนึ่งจนกลับมากับค่ายใหม่แล้วล่าสุดเลยชื่อค่ายว่า
ค่ะ
Masscotte Entertainment
นี่
อืม
ก็มีผลงานล่าสุด ซิงเกิลแรกกับค่าย Masscotte ชื่อเพลงว่าเป๊ะเวอร์เมื่อกี้นี้ครับ
ค่ะ ก็คือ MV ตัวเมื่อกี้เป๊ะ
อือฮึ
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เวอร์
สาวๆเป๊ะเวอร์เลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้บูม
ครับผม
พี่ดาจิมไม่ติดต่อไปบ้างเพราะอูก็เป๊ะเวอร์เหมือนกัน
นั่งดูแต่สาว
ทำไมไม่ติดต่อบูมไปช่วยบ้าง
นะคะพี่
MV อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ได้นะครับวันอังคารนี้ครับ
ไปด้วยครับพี่ตั้มครับ
จะถ่ายมีตัวสองแล้วครับ
ครับผมอ่ะขอย้อนกลับไปถามนิดนึงนะครับ
เออ
ครับ
ค่ะ
ว่าดาจิมเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง
คือจิมมันคือชื่อของผมอีกชื่อหนึ่ง
อ่าฮะ
คือดามาจากเดอะ
ครับผมอ๋
อ๋อ
ดาก็คือเดอะจิม
อ
เหมือนพี่สุเบศเดอะปังอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ๋อก็แบบ
อ่าฮะ
แต่ว่าผมไม่อยากใช้เดอะตั้ม
ค่ะ
ครับ
มัน
มันดูไม่ค่อยเข้าเนาะ
อ่า
ดูไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือชื่อที่มาของจิมคือตอนนั้นผมทำงานกับฝรั่งนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
อ่า
ผมชอบจิมแคร์รีแล้วผม
อ๋อ
นี่
ชอบมุกของจิมแคร์รีเนี่ยมาเล่นให้ฝรั่งคนนี้ดูลูกพี่ผมเองแล้ว
ครับผม
ค่ะ
เขาบอกผมเล่นเหมือน
อ๋อ
พอเล่นเหมือนเสร็จพอเขาก็เรียกผมจิมพอเรียกผมจิมเสร็จลูกน้องที่เป็นคนไทยด้วยกันก็แห่เรียกตามเขาแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ ไม่ได้ด่าอะไร
ก็เลยเป็นแบบ
ไม่
ด่าไม่ใช่นะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ด่า
เป็นดาจิมเป็นดาจิมใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ด่าจิมอะไรนะไม่ใช่
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ก็จิมครับจิม
อ๋อไม่ใช่นะ
จิมมาจากจิมครับจิม
พี่ดาจิมค่ะ ที่เล่นเหมือนจิมแคร์รี่เนี่ยมันเหมือนแค่ไหนคะ
เมื่อก่อนจะมีหนังอยู่เรื่องที่ผมชอบมากเลยเรื่อง Ace Ventura
อ่าโอเคโอเค
นี่อ่ะ
ที่จิมแคร์รีจะเล่นเป็นแบบปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนเลย
หน้าปกขี่จระเข้
แล้วมีความรู้สึกตัวเองใช่
<laughs> ไม่ใช่
เหรอ
คือเมื่อก่อนต้องบอกว่าที่บ้านผมเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านวิดีโอให้เช่าตั้งแต่สมัยยังเป็นคาสเซ็ตเทปนะครับอยู่ที่
ค่ะ
อือฮึ
สุขุมวิทซอย23 ผมก็
ค่ะ
ครับผม
โตมาอยู่กับหนังอยู่กับวิดีโอตลอดผมก็จะชอบ
อือฮึ
ตอนนั้นเราก็เด็กๆอ่ะก็แบบว่าชอบหนังเรื่องนี้จนพ่อแม่แบบว่าโอ้โหดูอีกแล้ววะดูกี่รอบแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ย
อ่าฮะ
เอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆเราชอบเรื่องนี้
อ เปล่าหรอกที่ถามเพราะเราอยากเห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
จนจำมาเล่น อ๋ออยากเห็นว่า ถ้าไม่มีมุกอะไรสมมติแปลเป็นไทยมันก็เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็ดิ้งๆน้องๆสไตล์เขาอะครับ
แนวนี้
เลยได้ฉายานี้มา
ครับผม
แต่จริงๆแล้วอยู่กับร้านวิดีโอเนี่ยนะอุ้มมีความรู้สึกว่าในเมื่อเราชอบการแสดงของนักแสดงทำไมไม่ไปเป็นนักแสดงทำไมถึงมาเป็นนักร้องแบบแรปโยอย่างเงี้ยคะ
ครับผม เออ
ชอบดูหนังเฉยๆครับแต่ว่าไม่ก็พยายามจะเป็นนักแสดงอยู่นะครับแต่พอ
อ๋อ ค่ะ
มีความรู้สึกว่าผมถนัดเขียนเพลงกับร้องเพลงมากกว่า
อื
อือฮึ
เค
ม
ยแบบไปถ่าย เหมือนจะถ่ายหนังอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
พอ action ปั๊บ จำบทไม่ได้
อ้าว
ตื่นเต้น
รักกัน
เออ
ตื่นเต้น
แล้ว
เหมือนกับว่าไม่ได้เกิดมาเพื่อจุดนั้นเกี่ยวกับการแสดงแต่ว่าเกิดมาเพื่อจุดนี้เป็นนักร้องนักแต่งเพลงใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แล้วแต่ตอนร้องเพลงนี่จำเนื้อได้นะคะขึ้นเวที
อ๋อเรา เขียนเองครับผม
โอเค
เขียนเองต้องจำได้ครับแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามฝึกนะครับเผื่อ
อ่า
ค่ะ
แบบอนาคตอาจจะแบบว่า เป็นนักแสดงบ้างครับ
นี
อ๋อพี่
อื
่
ดาจริงครับก่อนที่จะมาเป็นนักร้องแรปเปอร์
ม
ครับผม
ของเมืองไทยเนี่ยนะฮะก่อนหน้านั้นนอกเหนือจากร้านวิดีโอแล้วยังทำอะไร
ครับ
ทำอะไรไหมคะ
มาอีกบ้างไหมครับ
ก็พอร้านวิดีโอปิดกิจการไปก็มาทำเป็นพนักงานขายเทปขายซีดีอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
อ๋อ
อืม
ที่ร้าน Tower Records
ครับผม
สมัยนั้นจะอยู่ที่โอ้โหอยู่ในห้างใหญ่ครับ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะ
ที่เข้ามาในเมืองไทยใหม่ๆครับ
ขายดีไหม ขายดีไหมครับ
ขายดีไหมครับเหรอครับณตอนนั้นขายดี
นะ
<laughs> ครับ
ณตอนนั้นน่ะพอแล้วมันก็ค่อยหมดยุคของมันไปนะ
นะ
อ่าฮะ
เพราะว่า
ค่ะ
พอมีโลกเกี่ยวกับ สมัยนั้นก็มีคาสเซ็ตเทปอยู่นะ
เนอะ
อืม
พอมาสมัยนี้มันเหมือนกับแบบว่า
มันก็เปลี่ยนไป
พอมี MP3 เนี่ยพูดง่ายๆบริษัทพวกเนี้ยก็แบบ
ค่ะ
พูดง่ายๆเลยคือเจ๊งอ่ะ
โอ้ใช่
อืม
ร้านขายเทปร้านขายซีดีก็จะเจ๊งตามๆกันไป
หลังจากเป็นหนังแล้วคราวนี้เริ่มขยับมาใกล้
ครับผม
ใช
เพลงแต่
ใช่
่
อยากรู้ว่าแล้วทำไมต้องเป็นเพลงฮิปฮอปอะคะ
มาทำ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะผมเป็นคนชอบสมัยก่อนจะมีวัฒนธรรมการเต้นแรป
อือฮึ
อืม
ยังไงคะ
มันมียุคหนึ่งที่แบบว่าเพลงฮิปฮอปเพลงแรปเนี่ยเข้ามาประเทศไทยใหม่ๆครับ
ครับผม
อุ้ยอุ้ยเต้นเป็นนะตอนนั้นอะตอนเด็กๆจริงที่เขาเต้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่ะเต้นยังไงเนี่ยเต้นเป็นอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อย่างเงี้ย
นั่นมันการเติมสไตล์ป่ะ
ยุคนั้นนะยุค
เอาเหรอ
ประมาณนั้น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 
ยุคเดียวกันใช่ไหมคะ นี
นั้น
โอ้โห
่ได้อยู่ได้อยู่
ยุคนั้นนะครับแล้วก็จะมีตามสถานที่ต่างๆจะต้องมีการประกวด contest เต้นกัน
อ๋อ
ทุกที่เลยครับ
ค่ะ
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปแห่ประกวดกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้วัฒนธรรมการเต้นมาก่อนเต้นแรปมาก่อนเพราะฉะนั้น
เออ ค่ะ
เริ่มเบื่อเต้นทีเริ่มมาฟังเริ่มมาแบบฟังเพลงฮิปฮอปอย่างจริงจังเริ่ม
ค่ะ
ค่ะ
กลับมาเป็น ผันตัวเองมาเป็นนักเขียนละมาเขียนนักแรปแทนจากนักเต้นมาเป็นนักแรปแทน
อืม
อุ้ยแต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ดาจิมพูดถึงเรื่องของการเต้นเมื่อกี้อู้โชว์เต้นแล้วพี่ดาจิมไม่โชว์บ้างเหรอคะ
อืม อืม
แล้วถ้าคนอื่นก็คุณบูมก็โชว์ด้วย
บูมอย่ายอมบูมอย่า
ให้วงเขาอยู่นิ่งๆ
อย่า
ยอม
บ้าง
ยอมดิ
เออ
ตอนสมัยก่อนนี่ เป็นท่าอย่าง
ต้องสอนต้องสอนต้องสอน
ซุปเปอร์สตาร์ไทยก็ต้องเป็นพี่เจ
ค่ะค่ะพี่เจไงคะ
ก็จะมีท่า สมัยก่อน ท่านี้ของพี่เจจะฮิตมากเลยเต้นคือไปเลยไปไป
ครับผม
โอ้โห
เลยไป ไปเลยไปฉันจะขออยู่
โอเคโอเคไม่ยากไม่
นี่
ท่านี้เป็น
ยากไม่ยากพอได้พอได้
ทำไม
ท่าฮิต
ของพี่ Dajim นี่ดูแบบธรรมะทแมงแต่ของบูมดูแบบเป็นตัวการ์ตูนยังไงก็ไม่รู้
แม่
ของพี่กลัวจะโดนมาพี่มากเลยต้อง
อะ
อันนี้ออกแนวธรรมะทแมนอันนี้ออกแนวน่ารักอะจุงเบย
หลบ
น่ารัก
จุงเบยจุงเบย
โอเคก็เลย
จุงเบย
นี่
พัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ครับจากเต้นมาเป็นเริ่มฝึกเขียนฝึกแรปครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ๋อก็เลยมาเป็นแบบว่าแรปเปอร์
อ๋อ
ใช่ครับ
ในปัจจุบันนี้
เนาะแต่ว่าตอนนี้ได้ข่าวว่าหันมาทำเกี่ยวกับเรื่องของ วิทยุออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ
เคยทำครับเคยมาจัดรายการวิทยุ Radiolism ครับเป็นเรดิโอออนไลน์อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทำแล้วตอนนี้มาทำเพลงอย่างจริงจังแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วร้านอาหารล่ะคะเหมือนเคยได้ยินกระแสข่าวว่าหันไปทำด้านร้านอาหาร
เคยทำผับอยู่พักหนึ่งอยู่ที่รัชดาซอย4ครับชื่อ
ค่ะ
ครับผม
ร้านว่า NYU Club
อือฮึ
อืม
ก็ทำกับ เพื่อนๆนะครับโปรดิวเซอร์ด้วยแล้วก็ทำอยู่พักหนึ่งทำอยู่ปีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเรา
อ
นี่ที่เล่ามาให้ฟังทั้งหมดนี้ก็คือเราสังเกตว่าจะมีช่วงหนึ่งที่
ืม
Dajim หายไปคือไปทำเหล่านี้ปะคะ
ไม่ได้หายไปเพราะว่าทำมีช่วงที่ทำเพลงด้วยแล้วก็ทำพวกนี้ไปด้วยก็มีครับช่วงที่หายไปเนี่ยน่าจะเป็นช่วงผมหมดสัญญากับค่ายใหญ่ครับเมื่อปี 50แล้วก็ไปทำอัลบั้มใต้ดิน
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
อยู่ประมาณ2-3 ปีครับ
โหนานเนาะ
ค่ะ
ใช่แล้ว
ครับผม
ก็ไป ก็มีเรามีเพื่อนเยอะเรามีเพื่อนอยู่ที่เกาะล้านก็มีก็ไปช่วยเขาทำผับทำบาร์ทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนเกาะก็ใช้ชีวิตแบบจริงๆหายนี่คือไม่ได้ออกสื่อแค่นั้นเองแต่
ค่ะ อ๋อ
อ่าฮะ
อ๋อ
ว่าการแสดงก็คือเอ้ยไม่ใช่การแสดงรับเล่นคอนเสิร์ตอยู่
ก็ยังเล่น
ครับผม
เรื่อยๆก็ยังทัวร์ไปเรื่อยครับ
อยู่เพียงแต่
เรื่องของ
ก็คือมีเวลาได้แบบ ใช้ชีวิตหรือว่าหาประสบการณ์เยอะมากยิ่งขึ้น
อ่าฮะ
ทีนี้ประสบการณ์ของพี่ Dajim ยังไม่หมดนะเมื่อกี้มีร้านอาหารนะคะมีวิทยุออนไลน์แล้ว
ครับผม
เนาะมีอีก
ก็ยังมีเป็นนักฟุตบอลด้วยอ่ะ
ใช่เล่นฟุตบอลดาราครับ
คือยังไงอะมันเราไม่
อ๋อ ยังไงอะคะ
มันมีอยู่ปีมาก่อนหน้านี้เมื่อ2
ออก
ปีที่แล้วครับ
ค่ะ
คือพี่หอยนะครับเสนาหอยก็
อือฮึ
ค่ะ
ร่วมกับทางบริษัท Sport Society นะครับก็จัดลีกฟุตบอลดาราขึ้นมา
อือฮึ
ค่ะ
ชื่อ
ครับผม
Air Asia Thailand Superstar League ครับผมก็
ค่ะ
อืม
อยู่ไปอยู่ทีมพี่หอยอยู่ปีแรกนะครับชื่อทีมว่าสารแนยูไนเต็ดครับ
อ๋
อืม
แล้วก็อีกปีต่อมาก็มีอีกลีกหนึ่งชื่อว่า Happy Condo League
อ ค่ะ
ครับผม
ผมก็ไปอยู่กับทีม ของคุณแตงโมพงษ์พิสุทธิ์
อืม
เป็นไง
ใช่
อ๋อ
บ้างครับ
แล้วก็มีพี่หนุ่มสอนรามแล้วก็สนุกดีครับก็ไปเตะบอลดาราก็
โอ้ก็เลยไปเป็นนักบอลเลยเนาะ
เป็นกองไหนคะกองหน้ากองกลางหรือกองหลังคะ
คือตอน <laughs> ต้องเท้าความนะครับเมื่อก่อนคือเล่นกองหน้าแล้วก็ขยับมาเล่นกองกลางพักหลังเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับบอกว่าฟุตบอลดาราเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากเล่นกองหลัง
อ๋อทำไมอ่ะ
หืม
จะอยากจะยิงอยากจะยิง
ทุกคนอยากจะยิงประตู
อ๋อก็
ประตู
ผมก็เลย
ดาวเด่นงี้
เล่นกองหลังบ้างก็ได้ครับเป็นแบ็ค
เนาะ
เออ
ซ้ายบ้างแบ็คขวาบ้างแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่
จริงๆมีพี่ๆชวนไปเตะเยอะนะแต่ไม่ค่อยว่างต้องมาจัดรายการ
ทีม
อื
มีนักฟุตบอลที่แบบชื่นชอบเป็นพิเศษไหมคะ
ม
คริสเตียโนโรนัลโดครับ
ว้า
นี่
วนี่ชอบคริสเตียโน่เนอะ
หล่อด้วยเล่นเก่งด้วยอ่าฮะ
แต่ต้องขอถามคำถามนี้นิดนึงแล้วกันหลายคนอยากรู้มากเลยนะคะว่าคือจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าพอมองปุ๊บว่าพี่Dajimดูภาพลักษณ์จะดูเหมือนแบบดิบเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยดูแบบ bad boy มากๆเลยพอตอน
ค่ะ อ๋อ
ใช่
หลังมาเริ่มมารู้แบบเตะฟุตบอลมีการแบบว่าไปเอ้ยคือเหมือนกับว่าหลายๆคน
มีร้านอาหาร
ความห้าวเขาเรียกว่าความห้าวกำลังมันลดน้อยถอยลงไปครับ
พูดเลยนะ หลายๆคนบอกเลยบอกว่าจริงๆแล้วที่มาทำอะไรแบบนี้คือเหมือนตั้งใจจะสร้างภาพลักษณ์ใหม่เพื่อที่จะกลบอันเก่าหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
ไม่สร้างครับผมว่ามันเป็นเพราะอายุมากกว่า
อ๋อ คืออายุเยอะขึ้นนั่นเอง
<laughs> เราโตขึ้นมากขึ้นมากขึ้นผมไปตามเพลงเหมือนเพลงของผมเลย
ค่ะ
คือเวลาผมเขียนเพลงผมก็จะถ่ายทอดไปตามอารมณ์ตามความรู้สึกตาม เวลาว่าณตอนนั้นอายุเท่านั้นความรู้สึกเป็นยังไงโตขึ้นโตขึ้นมันก็จะเป็นยังไง
นี่ ค่ะ
อืม
มันไปตามอารมณ์ของมันนะ
อ่ะมี
แต่ความแซ่บของตัวเองนี่ไม่ได้ลดน้อยลงใช่ไหมคะ
ไม่เยอะเหมือนเดิมให้ตอบให้เลย
ยังแซ่บอยู่ไหมคะพี่
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
มีคำถามนิดนึงคือเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของเกมกันบ้างดีกว่าอันนี้ได้ยินหลายๆคนเขาฝากถามมาว่า
อ่า
ครับ
จริงหรือเปล่าพวกฮิปฮอปหรือว่าแรปเปอร์เนี่ยจะติดเกมใน Facebook หรือว่าเป็นเฉพาะพี่คนเดียว
โอ้โห ตอนนี้ผมติดหนักมากเมื่อก่อนเนี่ย
อ่าฮะ
ผมเคยถามผมมา anti นะเพราะว่าน้องชายผมอะน้อง
ครับผม
คือเล่นเกมอยู่นั่นแต่ มหาลัยไม่ไปเลย
ไม่ไปใช่ไหมเออ
ยังไง โอเคจนวันนี้ผมมาติดเองอะผมรู้สึกเลยอะ
ว่ามันสนุกใช่ไหมครับ
สนุกมาก
ตอนแรกที่เล่นเนี่ยเป็นยังไงคือต้องการจะลองว่าแบบเฮ้ยเกมมันสนุกแค่ไหนทำไมน้องถึงติดหรือเปล่า
นี่
แต่พอผมเล่นคนละเกมกับน้องเขาแต่
คือตอนแรกที่เล่น อ๋อเขาเล่นคนละเกม
ผมเข้าใจแล้วว่า feel ของน้องที่น้องติดเกมใน Facebook เนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่ไหมใช่ไหมอะแต่เมื่อ
อ๋อ นี่
ลองเล่นดูนะฮะลองเล่นดู
กี้พี่ ติดอยู่เหมือนกันค่ะ
เออทุกวันนี้ก็ติดนะ
อะไรประมาณนั้นเมื่อกี้พี่จิมพูดถึงว่าคือผลงานเพลงเนี่ยตอนนี้ซิงเกิลล่าสุดคือมันก็เหมือนเปลี่ยนแนวไปคือมันเปลี่ยนตามอายุอะที่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นถูก
ใช่
อ๋อ
ไหมถูกไหมถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ล่าสุดแนวมันเป็นยังไงคะ
ใช่ใช่ คือซิงเกิลล่าสุดเนี่ยคือไม่ได้ตามอายุแล้วครับคืออยากจะทำเพราะว่าการกลับืมาทำเพลงออกสื่อต้องใช้คำว่าทำเพลงออกสื่อดีกว่าเพราะก่อนหน้านี้ไปทำอัลบั้มใต้ดินใช่ไหมครับ
อ ม นะ ค่ะ
ครับผม
คือมันไม่ได้ออกสื่ออยู่แล้ว แต่ตอนนี้มากลับมาทำเพลงออกสื่อกับค่ายใหม่ชื่อว่าค่าย Masscotte เนี่ยเพลงแรกคือเปเวอร์
ไปเวอร์
ก็จะเป็น hip house ไปอีกแนวหนึ่งเลยเปลี่ยน look ตัดผมใส่สูทเป็น hip house เป็นแรปกับ house music แต่
ทำไมเราถึงต้องเป็นแบบเนี้ยคะเป็น
ก็ผมมีความรู้สึกว่าการกลับมาทำคราวนี้ผมอยากทำอะไร ในสิ่งที่ผมยังไม่เคยทำแนวนี้คือผมยังไม่เคยทำครับ hip house
ค่ะ
ก็เลยอยากจะทำดูแล้วก็ซิงเกิล2เนี่ย เป็นเรียกว่าแนว super dance
ซุปเปอร์แดน
super dance
ก็ยังไม่เคยทำ
คือจะ dance จะเต้นเหรอคะ
คือยังไง super dance คืออะไรอะ
คือมันจะใช้ speed เยอะ
super ใช่มันจะเหมือนเพลงสามช่า
ๆอ่า
อ๋อ
แต่ว่าเราเพิ่ม speed เข้าไปสามช่าจะเป็นจังหวะแค่ตึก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 
อ่า
ตึกตึกเตียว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 
แนวคุ้นเคยของคนไทยเลยแหละ
ใช่แต่ว่าไอ้ super dance ของผมเนี่ยมันจะมาตึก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 
เดี๋ยว
โหมันเลยอ่ะ
เพลงนี้เนี่ยมีชื่อว่ากินเหล้ามันขม
เนาะ
กินเหล้ามันขมกินนมดีกว่า
กินนมดีกว่า
โอ้มันยังไงคะมันมีในอะไรหรือเปล่าพี่ดาจิ
เนี่ย
ชื่อมันแรงมาก
ม
ก็
พี่คิดมากหรือเปล่าครับเออ
อย่าคิดมากเลยครับก็คือนมยังไงต้องดีกว่าเหล้า
อ่าฮะ
อ่า
อยู่แล้วแต่ว่านมมีกี่ชนิดก็ไปแยกกันเอาเอง
ครับผมดื่มนมทุกวันนะครับพี่ดาจิมครับ
นี่แหละครับนี่สุขภาพร่างกายแข็ง
เฮ้ยแต่ว่าจริงๆแล้ว
แข็งแรงฮะ
แรง
จ้า
หน้าใสเชียว
เออแต่เพราะกินนมบ่อย
เพลงนี้มันแล้วเนื้อร้องมันจะยังไงชื่อเพลงมันอย่างนี้ไหนขอโชว์นิดนึงได้
เนาะ
ก็
ไหมคะ
ก็โอ้โหเพลงนี้คือไม่ได้แรปด้วย
โอ้
เพลงนี้เป็นการฉีกบทบาทอีกบทบาทหนึ่งด้วยในการร้อง
เอาเป็นยังไงอะ
ค่ะ
พอจะโชว์ให้ได้ฟังสักท่อนได้ไหมฮะ
ได้ละ หนึ่งสองสามเบื่อจังไม่รู้ทำไรก็มันไม่มีจุดหมายมันเหงาใจจริงเราเอ้ยเอ้ยเอาเพื่อนฝูงมันก็ชอบชวนมันชอบกินตวนมันชอบกวนไปเมา
อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ
ไม่ดีใครๆก็รู้ว่าไม่ดีเป็นไอ้ขี้เมาไม่เข้าทีไม่ดูไม่ดีไม่ดีไม่เอาแต่จิตใจมันไม่แข็งแรงกิเลสตัณหามาแซงติดมาเลยแหงไม่เบากินเหล้ามันก็
เออ
เออ
กินนมดีกว่า ลาลาลาสุราตึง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 ตื่นมาก็ป่วยแจ๊บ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 
เออเออเออ โอ้
อุ้ยเพราะว่าโดนมากเลยอ่ะ
สุดยอดสุดยอดคือจริงต้องบอกว่ามันมากๆเลยนะฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอย่างเดียวอ้วนมันโดนกับบูมด้วยนะคะ
ได้ฟังเต็ม
โดนผมทุกเพลงเลยนะพี่ Dajim นะเอางี้ดีกว่าผมอยากจะรู้ว่าพี่ Dajim กลับมาครั้งนี้เนี่ยนะครับคิดว่าจะเอาอะไรมาพิชิตใจหรือว่าจะพิชิตใจคนฟังได้หรือเปล่า
ก็ไม่รู้ว่าผมไม่คิดเลยว่าความแปลกมั้งครับ
นะฮะ
ว่า คนเคยเห็นภาพผมแรปเนี่ย
ค่ะ
เยอะแล้วแหละเพราะผมก็แรปมา6อัลบั้มครับ
อือฮึ ครับผม
เนาะ
ใต้ดิน3บนดิน3แล้วก็ซิงเกิลใหม่ที่ผมจะปล่อยออกไปเนี่ยคิดว่าจะให้คาดเดากันไม่ถูกแล้วกัน
อือฮึ
อืม
ซิงเกิลแรกไปเวอร์ออกไปเมื่อกลางปีที่แล้วก็เป็น
ค่ะ
hip house ตอนนี้ซิงเกิลใหม่แล้วล่าสุดกำลังจะถ่าย MV นะครับกินเหล้ามันขมกินนมดีกว่าเป็น super dance
ค่ะ
ครับผม
อืม
แล้วซิงเกิล3อาจจะเป็น hardcore rock ก็ได้นะครับ
โอ้โห
เรียกว่ารีมิกซ์กันเลย
ยังไม่เคยทำอ่ะ ใช่
โอ
เพราะว่า
้
ถ้ามันครบ10เพลงเมื่อไหร่เนี่ยผมจะใช้ชื่ออัลบั้มว่า Hip Variety
นี่มีหลากหลาย
นี่คือมี
ดนตรีกับ
แนวเนาะ
ทุกแนว
ชีวิต
อืม
คือ
อะไรที่ผมไม่เคยทำผมจะทำ
ไหนๆก็เป็นแรปเปอร์แบบนี้ลองพูดถึงอนาคตของวงการฮิปฮอปหรือว่าวงการแรปเปอร์หน่อยได้ไหมฮะต่อไปปีเนี้ยปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ก็ตอนนี้วงการเพลงฮิปฮอปของบ้านเราก็มันก็เจริญเติบโตมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งถ้าย้อนไปในยุคที่ผมฟังใหม่ๆก็ไปผับไหนก็หาผับได้น้อยมากที่จะเปิดเพลงฮิปฮอปนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนมันว่าทุกผับทุกที่คือเพลงฮิปฮอปคือเพลงบังคับ
เนาะ
อือฮึ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าวงการเพลงฮิปฮอปจะอยู่กับ วงการเพลงไทยไปอีกยาวนานครับผม
เนอะมันแบบว่าเห็นเลยว่าเดี๋ยวนี้มัน
อืม
ฮิตจริงๆเอาละค่ะแหมวันนี้
ครับ
ค่ะ
นะโอ้โหเราก็แบบว่าได้ฟังทั้งแบบซิงเกิลเก่าซิงเกิลใหม่ฝากผลงานนิด่นึงค่ะ
ใช
ก็ ตอนนี้นะครับเพลงซิงเกิลใหม่ของผมนะครับกินเหล้ามันขมกินนมดีกว่านะครับ
จ้ะ
ครับ
ฟัง audio ได้ใน YouTube นะครับส่วน MV จะตามมาเร็วๆนี้นะยังไงก็ติดตามผลงานของผมได้ที่
ค่ะ
Dajim BKK นะครับแฟนเพจนะครับ Dajim BKK ครับผม
นะคะโอ้โห
ครับผม นี่คือ Facebook ป่ะครับ
นี่ครบถ้วน
มี Facebook ไหมฮะมีไฮไฟไหมครับ
ครับผม Facebook ครับ เ
โอ้
เขาเลิกเล่น
ตาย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 ไม่ใช่แล้วแหละไม่ใช่แล้วแหละเอาวันนี้นะโอ้โหครบถ้วนเลยมีทั้งโชว์ร้องโชว์เต้นขอบคุณมากค่ะมากๆกับแขกรับเชิญวันนี้นะคะพี่ Dajim นั่นเอง
ค่ะ ใช่ ใช่
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
แหมสนุกสนานกันไปคุณผู้ชมค่ะนี่เลยสิ่งดีๆเรายังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าอยากได้ของดีของถูกไม่รู้ว่าจะไปไหนอยากแบบว่าโอ้ไปที่แบบดีๆไปที่นี่เลยค่ะ Big C นั่นเองนะคะเพราะว่า Big C Extra ใหม่ชอบประสบการณ์ Extra กว่าใครในราคาถูกใจแบบ Big C ค่ะเหนือกว่าความประทับใจในสินค้าและบริการแบบที่คุณเคยได้รับจากคาฟูนะคะด้วยสินค้าคุณภาพที่มากกว่าสินค้า import จากทั่วทุกมุมโลกอาหารสดคุณภาพส่งตรงจากแหล่งแบรนด์คาสิโนนำเข้าจากฝรั่งเศสแล้วก็พิเศษกว่า นะคะ ด้วยราคาที่คุ้มค่าแบบ Big C นั่นเองค่ะแหมวันนี้ครบถ้วนเลยทีเดียว
อื ม
แต่ว่าช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอกันอีกจะเป็นอะไรติดตามค่ะ